ดำน้ำครับ ดำน้ำครับ ได้สุดท้ายแล้วครับ น้องครับ ดำน้ำครับ
รู้แล้วพอแล้ว
ดำน้ำครับ
ชุดหน่อย
เร็ว
ไปไป
มาอยู่ที่เกาะบอน กำลังจะลงดำน้ำ dive สุดท้ายกัน ซึ่ง dive ก่อนหน้านี้ผมโดนหาว่าโม้เรื่องเจอ manta ray แต่ก็เอาเหอะ พวกขี้อิจฉาก็อย่างนี้แหละ
ใต้น้ำสักที
เห็นไหม
งั้นงั้นแปลว่าถ้าสมมติเจอแมนต้าห้ามห้ามห้ามตามเลยก็ยืนเฉย
พยายามตามได้แต่ว่าอาจจะแบบใช้ใช้ใช้เดาเอาสมมติว่าแวนต้ามันกำลังพูดแบบนี้แล้วมันขยับไปทางขวาเราอาจจะอ้อมมาทางขวา แต่ว่าพยายามอย่าไปดักหามันพอมันมาเจอเรามันจะว่ายหนี
ข้างๆได้ไหม
ก็ได้
ก็บอกแล้วไงว่าต้องได้เจอ เป็นไงอะ เชื่อกันแล้วดิ ที่เกาะบอนอะมี manta ray อยู่จริงๆ
เกลียดที่ทำท่ามารอตรงเนี้ย
กันนะ
ลงไปอีกรอบเหรอ
ดูมันนะดูมันทำผม ดูมันทำผม
ดูอากาศของคุณดำหมด
มันยืนดูเสร็จสักพักผมคืนปั๊บมันคายทิ้งเอากู เอากูขึ้นคุณ
เอากูขึ้นไปแล้วมันก็ดับดำให้ดูของตัวเอง กูดำหมดเลย
ก็ ดูอากาศตัวเองละ โอ้ย หกสิบแล้วว่ะ ยังไงดีวะเราก็เลยลงไป หาพี่ดำ จิ้มไหล จึกจึกขออากาศหน่อยเหลือหกสิบแล้วเดี๋ยวมันมาตัวเดียวว่ายตามไม่ได้ใช้ของพี่ พี่ดำบอก มีตังไหม ผมเลยบอกเดี๋ยวเดี๋ยวห้อยบนเรือ ขอซื้ออากาศใต้น้ำ พี่ดำก็ เอามาให้ผมก็เอาแล้วซัดแล้วปื๊ดสังเกตแล้วทุกคนมองว่าเฮ้ยทำไมทำไมอากาศกันหมดเลยอากาศหมดแล้วก็อืมเดี๋ยวรู้เดี๋ยวก็รู้
จริงๆไม่หมดหรอกแต่อมมาไว้ก่อน
เออแล้วพี่ดำบอก โอ้โหไม่เจอแล้วว่ะไม่มาเหรอวะก็เลยอ่ะเอาคืนไปพี่ดำผมให้ผมก็ใช้ของตัวเองแล้วเหลือหกสิบแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปทำ safety stop ตอนทำอยู่ มาจริง
พีคมาก
ปัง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 แต่จังหวะที่แบบตอนเคาะอ่ะ ผมยิ้มในใจนะ โอ้ยตามแผนเลย มีหกสิบยังไม่โลด้วยปื๊ดผมก็โอ้ยโอ้ยมาแล้วแล้วก็ มาอีกแล้ว
มันเป็นคนร้าย
มาอีกแล้ว เกิดเป็นคนฉลาดอ่ะ
ใครคือฆาตกร
ไม่ใช่ เนี้ยถือเป็นสัตว์ใหญ่ที่มีโอกาสเจอได้ยากมากๆจากการที่พวกมันอ่ะมีจำนวนประชากรน้อยอยู่แล้วแถมมันถูกล่าจากการทำประมงผิดกฎหมายอีกจนด้วย พวกเรา Hangover Thailand ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆเขาทำสำเร็จ
หนึ่งสองสาม ไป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 
ชัดนะน้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายเจอกัน
ได้ครับสวัสดีครับ
เป้าหมายหลักในทริป Hangover Thailand 2015 ของพวกเราเนี่ยก็คือการดำน้ำ แต่จะดำน้ำเสร็จปุ๊บขับรถกลับเลยก็ดูเสียเที่ยวไปหน่อยอุตส่าห์ได้ลงใต้มาทั้งที ขอเที่ยวต่อสัก สองสาม วันละกัน แล้วเป้าหมายต่อไปของพวกเราก็คือ เมืองภูเก็ตครับผม